เ่อน้วบยบ้นไูกนอนกระทำ้อพีโอ้โอเคโอเค <c oughs> เล่น <c oughs> <c oughs> กันนองเบาสิลูก่ <c oughs> อยู่ในบ้านเรได้ไทำไปบ้าน <c oughs> <c oughs> ไม่มานี่ไดมานาหพ่อมามาหาพ่อมาไม่คิดจะอยู่กับพ่อเลยเนาะอืมันาอันยาอยู่กับพ่อไหมอยู่ไหมคะอยู่ไหมันยาอยู่กับพ่อเฮอบ้้าบเชื่อราีดบ เป็นอะไรลูกน้องเขาทำน้องพีโอ้โอเคโอเคเอ,อันนี้แม่ลูกมาเห็บจะไปพับพี่เขาทำไมอืมนะคับพี่เขาทำไมไหวอ,อือไหนคนไหนคนไหนพี่พี ไหนคนไหนอัญญาคนไหนอัญญาคะเล่นกับน้องเบาๆสิลูกเดี๋ยวคนระเบ้อเกตระพีถั่วระพีโอ้น้องเขาน้องเขาอยากเล่นด้วย ไปไหนเราอะมาแก้พี่แล้วจะไปไหนต่อพี่ดูกระตูนพี่จีอืมนี่เราพี่ทำพี่ดูกระตูแล้วหรอพี่จีพี่จีไปไหนพี่จีไปดูกระตูแล้ว อันญาพี่ทีไปดูกระตือตัวไงหรือห้องเบบีเราอยากไปดูด้วยแต่เราไม่ไปพี่พ่อหอบเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยอ่ะพ่ออัญญาอัญญา Ừ, ừ cho À, Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn พี่แห่นอนดีๆใช่ดีทีบ้านมีบ้านนอนได้อันยาไปไหนแม้วี่คิดว่าดองเขาอยู่ทีบ้านนองได้ที่ทำไปบ้านโอ้มานี่มันี่มานี่มานี่แบมาหาพ่อมา เก่งเก่งเก่งโอเคไม่คิดจะอยู่กับพ่อเลยเนาะอืมอัญญาอัญญาอยู่กับพ่อไหมอยู่ไหมคะอยู่ไหมอัญญาอยู่กับพ่อเหอะอยู่กับพ่อเหอะอัญญาอัญญาอัญญาอยู่กับพ่อเหออยู่กับพ่อเหอะวุ้ย เสียงเงียคทีนี้อย <Means S 1> ู่กับพ่อไหมนู่นไปนูดเนาะแฮะทำแมแอบมาดูคนเดียวเนี่ยหืึพี่ที มาดูคนเดียวเลยนะฮะคุงปิดเลยนะ